ออฟฟิศหลังเลิกงาน คือสถานที่เงียบและวังเวงที่สุด โดยเฉพาะถ้าใครบางคนยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะ ทั้งที่ไม่ได้มีชื่อในรายชื่อพนักงานอีกแล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นกับบีม พนักงานบริษัทเอกชนย่านพระราม9เขาทำงานฝ่ายบัญชี และนั่งโต๊ะติดกับพี่ฝน รุ่นพี่ผู้หญิงใจดี ขยันสุดๆ วันหนึ่ง พี่ฝนลาป่วยและไม่กลับมาอีกเลย ภายหลังเพื่อนร่วมงานบอกว่า เธอเสียชีวิตจากเส้นเลือดในสมองแตกตอนอายุแค่ 35 ทุกคนเศร้าใจ บีมก็ด้วย เพราะเมื่อวานยังทำงานด้วยกัน วันนี้กลับไม่มีอีกแล้ว วันรุ่งขึ้นหลังงานฌาปนกิจ บีมต้องอยู่ล่วงเวลาเคลียร์งาน ออฟฟิศตอนค่ำเงียบมาก มีแค่เสียงแอร์ เสียงพิมพ์คีย์บอร์ด จนกระทั่งเขาหันไปมองโต๊ะของพี่ฝนโดยไม่ตั้งใจ และเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้น ยังอยู่ในชุดทำงาน นั่งพิมพ์เอกสารเหมือนทุกวัน แต่หน้าตรงๆ ซีดขาวไม่มีสีเลือด เขานิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะลุก หยิบมือถือมาแอบถ่าย แต่กล้องกลับไม่เห็นอะไรเลย โต๊ะว่างเปล่า ทันใดนั้น คอมพิวเตอร์ที่โต๊ะพี่ฝนเปิดขึ้นเอง พร้อมเสียงพิมพ์ที่ไม่ได้มาจากมือใคร บีมคว้าของวิ่งหนี เช้าวันต่อมาเขาบอกเพื่อนร่วมงาน เพื่อนอึ้งก่อนจะบอกว่า เมื่อคืนรปภ.ก็เห็นพี่ฝนเดินเข้าตึกตอน2 ทุ่มเหมือนกัน แต่ไม่เห็นเดินออก หลังจากนั้นบริษัทได้ทำบุญอุทิศให้พี่ฝนโดยเฉพาะ และย้ายของจากโต๊ะออกหมด แต่คนที่อยู่ดึกยังคงได้กลิ่นน้ำหอมของเธอลอยมาเบาๆ และบางวันไฟที่โต๊ะนั้นก็เปิดเองตอนเวลา 18:35 เวลาที่เธอชอบเริ่มทำโอทีทุกวัน